ครับวันนี้ลาพักว่างภารกิจ เดี๋ยวจะพาไป เที่ยวชายแดนเขาพระวิหารครับบ้านเสาธงชัย บนภูมิซรอลนะครับกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษไปสัมภาษณ์คุณลุงเกี่ยวกับ ช่วงที่วิ่งหลบลูกปืนใหญ่จากฝั่งเขมรที่ ตอนที่ไทยเราปะทะทหารเขมรนะครับ ดูบรรยากาศการเกี่ยวข้าว ฟัง เรื่องราวในอดีตพวกนั้นตลกสนุกสนานในช่วงที่ กำลังเกี่ยวข้าวแล้ววิ่งหลบลูกปืนใหญ่กันนะครับผม แล้วไหนมีโอกาสก็จะพาไปกางเต็นท์นอนนะครับ แล้วก็จะพา จะทำลวดสะดุดเนาะ ซึ่งผมชอบใช้ทำเวลาไป นอน เวลาตั้งฐานลาดตระเวน นอนในป่าตามแนวชายแดนนะครับ มีโอกาสก็จะทำลวดสะดุด ทีนี้ก็ ไป พาดพวกลุงลุงแก่ๆป้าๆกันดีนะครับโอเคครับผม ครับนี่เราเดินทางเข้าสู่บ้านเสาธงชัยครับสมรภูมิอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ชายแดนด้านเขาพระวิหารนะครับ จะมาสัมภาษณ์ ลุงนะครับ ที่วิ่งหลบลูกปืนใหญ่ ช่วงที่เรารบยิงกันคราวที่แล้วกับ เขมรนะครับกับทหารเขมร แต่คลิปนี้ก็มีโอกาสก็จะพาไปทำลวดสะดุดเวลานอน ลาดตระเวนในป่านะครับ ชายแดนที่นี่ แต่ว่ากับระเบิดก็เยอะ นะครับ ดูนี้ไปก่อนคลิปนี้ไปก่อน ฟังคำพูด ตอนวิ่งหนีตายไปก่อนครับ โอเคครับผม โรงเรียนบ้านเสาธงชัยครับไปพามาดู หลุมหลบภัยที่สร้างไว้แต่ก่อนนะครับ โอ้ตาเข้าอ่ะ อ๋อเอาเอา ช่วงนี้ นี่เป็นของที่ หลวงมาสร้างให้นะครับ ไว้หลบ ลูกปืนใหญ่ ช่วงที่เขารบกันนะครับ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ที่ด้านหน้าจะมีกระสอบทราย กั้นอยู่ตอนนี้มันผุพังไปตามเวลา มีอยู่สามสี่แห่งครับ อยู่ในบริเวณโรงเรียนรองรับชาวบ้านใน หมู่บ้านเสาธงชัย เดี๋ยวจะพาไปดู หาหลุมที่ทำขึ้นเองครับ ที่ใช้ สอบดินทำ ลูกปืนลงก็มาหลบในโรงเรียนเลยบ่
ยะ
ยามลูกปืนใหญ่ลง
ปืนใหญ่ บางหันกับลบอยู่ในข้างในค่ะ ในบ้าน
ในบ้านที่เฮ็ดเอง
จ้า บ่แล้วก็เพิ่นเฮ็ดไว้แต่พุ่นละ
ตั้งแต่เอากระสอบมากองไว้
จ้า เข้าไปพุ่น มิดเสียง อันนี้ก็พุ่นแล้ว
เขา
ว่าการอำเภอ
เขาอำเภอ <laughs> เขาเฮ็ดไว้ยักมองนี่เขาโรงเรียน
เอ้าตะกี้คือ ว่าหลายหม่องเติบอยู่
เห็นหลายอันนี่ได้เนาะเบิ่มนี่
จ้า ที่อยู่ อยู่ทางหลังพุ่นก็มี บ่ได้อันนี้นะ อยู่นี่ก็อยู่หม่องใดดอก เห็นแต่ท่อพุ่นน่ะเพิ่นกิ่งไปไว้พุ่นน่ะ
เออ ยามเพิ่นบ่ได้ใส่เพิ่นก็กิ้งออกไป
อ่าเห็นแต่เพิ่นกิ่ง ไปไว้
ครับพาไปดูที่ มันต่อครับ อ่าส่วนนี้เป็น หลุมแรกๆที่ อบตอบจทำให้นะครับ ที่ ได้ปูนท่อคอนกรีตกลมแล้วก็เสริมดินด้านบนด้วย ด้วยกระสอบปุ๋ยใส่ดินครับ ให้เห็นภาพภาพเดิมนะครับเนี่ย เห็นภาพเดิมโอเคครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลุงได้เลย กาดชายแดนเขาพระวิหารครับ เถียงนา
เถียงนาทำปลายนา
บัตนาร้ายเลยครับช่วงนั้น ได้ตอนนั้นช่วงเขายิงกันเป็นยังไงเนี่ย
เออฟังเขายิ่งกับว่าได้อยู่พี่แล้วแล้วเขาพุ่นนี้
แลนแลนเขาในบ้าน
เขาไปอยู่เมืองพุ่นแล้ว
เขาไปในเมือง
ทลักมัน
เขากันทะลัก
ไปอยู่ศูนย์อพยพ
ยังก็เฮ็ดหลุมหลบภัยให้ในบ้านอยู่
เฮ็ดอยู่อยู่แต่พวกแต่บ่ได้ไปดอก ไปแต่พวกไม่ยิ่งไม่ยา แต่คือพระท่านใหญ่ออกมาอยู่ปีนะอยู่ในบ้านอยู่
ท่านใหญ่มาอยู่ทงอยู่บ้าน
มันก็ยิ่งตกนี่แล้วสายนี่ สกัด
ยิ่งตกหลายหมองวะ
หลายหมองอยู่ นี่สมอยู่ทางนี่ละ สนามโรงเรียนมัน
น้ำเลี้ยนพุ่มสลัน
ตลอด ก็คือก็ใส่ไปสังกะสีหลังเปิดปามเปิดปามก็สะเก็ดสอดมัด
<laughs> หลังคาหัววัด
ก็ข้าวหัว เอ้ย
จะเก็ดโลกปืนใหญ่เขมร
อึ้งอึ้งอึ้งมันก็ใส่โลกบ้านไปแล้ว ไหลมา สุมทั้งพุ่นแล้วพอเข้ามาซัดเข้ามาพี่ปากตั้งน้องหวาด
นะครับ ฮอดบ้านน้องวาก็ลงเรือนแน่เนาะเขาว่าตกบ้านน้องวาก็ตกอยู่ช่วงนั้น
น้องหวาดก็ลง ตกอยู่วาง มันยิ่งสกัด ตัวว่ายิ่งสุมทางพุ่นว่าแตกมันยิ่งสกัดของมันของมันนะ
อืม จรวด
ด้านหลายลูกอยู่ ตกตับยามมื้อนี้ล่ะจักไปด้านอยู่บ่ได้
ใช่อยู่มันด้านจ้ะ
ห่วยอัน คึดเสียวเสียงขอกๆห่วยถือหินถือลูกปืนเนาะ <laughs> ตายนี่แหละ เราข้างหน้านี่ลงลึกๆใครแน่เว้ยยายลงตื่นเลยเด้อว่ะ ขวกกึ่มโอ้ยเว้นแล้วเนาะ
เสียงปืนแตกพอดีใครอยู่ปืนหน่อยบ่ฮอด ฮอดปืนใหญ่แล้วมันอันตราย
อ่าปืนใหญ่ แต่หลบง่ายอยู่ได้ล่ะ ปืนใหญ่ปืนน้อยนะมันหลบบ่ได้นะ
ว้าย ปืนใหญ่มันลง อ่ามี ลงไปรีในบังเกอร์มันก็รอดไปอยู่
งานอาจารย์มาโอ้ งานลบใส่กันแท้ไปเสร็จ
เออเสียงมันวีดวีดมากเลย
เวียดเวียด ให้อยู่
เบิดเสียงบางไหนก็ลงบางหันละ
มิดระวังไปเสร็จมอบอย่างเดียว
เออ เกี่ยวเขาอยู่กันจนได้หมอบเพื่อกันเด้
เออได้หมอปีตะกี้กับสมัยนั้นก็เฮ็ดเบิร์มอยู่หันติ
เออ
เริ่มแรกเนาะสมัยคอมมิวนิสต์ ยิงป้องกัน นั่นแดงละเว้ยเกี่ยวเขา เนี่ยตกแถวหน้านี่ละ สกัดสมัยนั้นตกไปผุด โอ้ ไอ้คอมมิวนิสต์ล่ะป้องกันไว้ หารกับมาเกี่ยวเขาซอย รถไฟ สมัยเขาแจกปืนแปดแปดพุ่นละ
ปืนในเงี้ยแปดแปดไว้เนี่ยต้อง
อืมปืนเงาแปดแปดอ๋อ
สู้กับคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์สู้กับโจรเขมรแหละ
อืมโจรคนนั้นก็คอมมิวนิสต์ แล้วก็ได้ใส่อยู่ หน่วยสงบแล้วก็ไปลาดตระเวนนำทหารถือ
ลาดตระเวนร่วมกันเดี๋ยวแต่ก่อน
รวมกัน
อากาศใต้แดนบ้านเฮาแน่นี่แหละลูกปืนมันข้ามเขามาไง
เด็กมัน แล้วคอมเมนต์มากัด ลาดตระเวนกับไตผู้ทบคัน
อืม
ไปผุนมาซองกองมาเห็นมั่งกัน
ไป ผายบ้านน้องหว่าพอดีเรื่องเนิ่นบางหัน
<laughs> มาสวมใส่นี่ที่ไหนสมัยนั้นก็เฮ็ดไฟผู้ดี
เออ
กำลังเฮ็ดเครื่องคันนี้ แต่กระเจิงคือกัน
เกี่ยวเขาอยู่ก็ได้แล่นหนี้ลูกปืนนะแล่นลบลูกปืนนำกันแท่หน้า
อืมเกี่ยว
หมวดแข่ง
เกี่ยว
หมวดแข่งกีฬาเขาว่าแล่นตาเหลือก
ไป
<laughs> ลูกปืนลงลงโรงเรียนแล่นตาเหลือก
เออแต่แต่สมัยนั้นตอนช่วงนั้นก็กีฬาสีนำได้ศพเออ
เออ
โอ้ย มันมามันบ่ได้บอกไผเลยบัดนี้ ใส่มาว่าซั่นพิ้ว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 
ยิงขึ้นมาเลยแหล้ว ไม่ได้บอกผู้ใดได้ว่าที่ยิง
ไปมั่งก็คุยกับมันอยู่ มันว่าอุทหารไทยนี่ยิงมันแห้งเพิ่นว่า
เออ
เออ ยิงออกมาแล้วมันลงฟองนั่นปืนในคอมเมนต์พังหมดเพิ่นว่า
เออได้มัน
เออ
ได้จับพิกัดได้เลย ปืนใหญ่
ได้เขาหาลำกล้อง
ปืนใหญ่กับเมียนพังเบิดคือว่า
<laughs> เขาหาลำกล้องเลยเพิ่นว่าโอ้ยตาย แม้มันย่านแห้งเด่น พวกอยู่ป่าหญ้าคาเนี่ยเบิ่งมันเฮ็ดหลุมเพาะ
ฐานฐานเขมรฐานป่าหญ้าค่า
ป่าหญ้าคา
ฐานทหารบ้าน
ไปพุ่นเฮ็ดหลุมบังเกอร์มันบ่อยู่ได้ปืนบ่ถือมีแต่ลบลูกเดียวบ่มียิงต่อต่อสู้ ยิงเสียมันจะตาย <laughs> ยิงไปตายยิงมาตายผู้ดีสิ
เออ ยิงแม่งเลยเขาจับพิกัดได้
เออ
ทหารไทยมันจับพิกัดได้มันยิงเลย
เออ ครับ ปืนตกทรมานเนี่ยสมัยก็มันเนาะ
อืม
ตีฐานน้องบันโศก ใส่ตุ่มตุ่มตุ่มพ่อข้าวอัน บักวึงวึงวึงมาขอนที่แจ้งมาแบบนี้สกัดยิ่งจะสายฟู่พุ่น กดลูกปลูดปลูดลง ก็ไม่ตายหมด มวนไปจังหนึ่งเลย
โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งฝ่ายย้ายแล้วเกี่ยวเข่าบ่
อืมเกี่ยว
กี้ก็สัมภาษณ์พ่อใหญ่นะครับที่แกวิ่งหลบลูกปืนตอนเกี่ยวข้าว ถ้ามีโอกาสได้จะพากางเต็นท์และทำกับดักลวดสลุดนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเวลา นี่ครับที่มองเห็นนนสันเขาชายแดน เขาวิหาร ตอนนั้นก็แนวปราสาทเป้ยตาดี อันนี้ก็ขึ้นมาได้ ภาคบนทางขวาน้องว่ายอยู่ทางโน้น แต่อยู่ทางโน้นเป็นฐานป่ายาคา ของทหารเขมร ถ้ายิงปืนใหญ่ก็ยิงข้าม เขานั่นขึ้นมาจะลงบึ้มบึ้มบึ้มมาฝั่งนี้ ก็ตกเนี่ย ตกแถวนี้ แถวบ้านหนองว่ามั่งตะลอนมั่งตกลงแถวนนดำกลางทุ่งนาพวกที่เกี่ยวข้าวอยู่ก็ วิ่งหลบลูกปืนกันไป ระว่างกันไป แต่ทหารเขมรก็สูญเสียเยอะเพราะ ทหารไทยยิงปืนใหญ่จับพิกัดแม่นกว่าครับ และเจอกับทหารพรานเราด้วย ซึ่งอยู่ในพื้นที่มีความชำนาญในภูมิประเทศอยู่แล้วนะครับ นี่ก็พามา สัมภาษณ์ คนแก่ให้วิ่งหลบปืนแล้วก็บรรยากาศการเกี่ยวข้าว มีโอกาสได้พามากางเต็นท์และทำกับดักลวดสะดุด เวลาเรานอนในป่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไป ถามยายก่อน มาข้างล่างนะลูกปืนใหญ่จะหล่นลงทุ่งนาครับ หล่นตรงป่าที่บ้านหนองว่า ตำบลภูผาหมอก อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ แล้วลงไปจะเป็นบ้านเสาธงชัย นั่นก็หล่นลงเรียนบ้านเสาธงชัยเหมือนกันครับนัดแรกลงตรงที่โรงเรียน เราพาไปเลย ถาม คนที่อยู่ในเหตุการณ์ครับ